ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม อ่ะพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะครับเนาะกับนายนุฟาร์มครับก็เป็นเสาร์วันพฤหัสบดีที่สิบสามนะครับเดือนมิถุนายนนะครับเนาะ มาพบมาพ้อกันคือเก่าผู้ใดหางัวเลี้ยงในส่วนของงัวราคาเกษตรกรเนาะเป็นงัวทองกับงัวแม่ลูกเด้อครับพี่น้อง อยู่นี่ก็มื้อนี้ก็มีมาให้พี่น้องได้เลือกกะพอประมาณครับพี่น้องครับมีหาเบอร์เด้อครับพี่น้องเด้อมีงัวทองมีงัวแม่ลูกเนาะ พิกัดก็ที่อยู่ที่บ้านโคกเจริญ อยู่ตำบลหนองกรุงศรีอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ผู้ใดอยากจะได้หัวรุ่นธรรมชาติตัวนี้งามๆเด้อครับพี่น้องครับเอามาเลือกมาเบิ่งเอานะครับเนาะใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Boonchoo Channel แน่นะครับพี่น้องครับเอาสำหรับมื้อนี้เด้อครับพี่น้องครับนายหนูเพิ่นก็สิเปิดราคาแบบให้พี่น้องออกรถเอาเปิดราคาหน้าคอกนะครับเนาะก็ออกรถเอานี่ก็เพิ่นมีรถส่งให้นะครับเพิ่นคิดกิโลละสิบสองบาทนะครับเนาะก็สิเปิดราคาเบาๆให้นะครับพี่น้องเด้อ แล้วก็ในส่วนมื้อนี้ของนายหนูนี่เพิ่นไปเบิ่งงัวอยู่เพิ่นกลับมาบ่ทันนะครับเนาะประหยัดมันค่ำพะนะเออก็เลยให้บุญชูนตัดสโลดเดียวให้เบิ่งเลยรายละเอียดงัวเพิ่นก็เขียนไว้ให้แล้วเด้อครับพี่น้องผู้ใดอยากจะได้ก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า หก ห้าแล้วก็ทักไป เฟซบุ๊ก นายนุฟาร์มได้นะครับอ่าพี่น้องครับมาเอาเบอร์หนึ่งกันเลยเนาะครับเนาะเบอร์หนึ่งตัวนี้ก็เป็นงัวท้องนะครับพี่น้องครับท้องอยู่สามเดือนนะครับร้อยสี่สิบบวกก็ถือว่าโตใหญ่อยู่แหละครับพี่น้องครับเป็นแล้วก็น่าจะประมาณลูกที่สองนะครับเนาะ ร้อยสี่สิบบวกตัวนี้เพิ่นให้ออกคารถเอานะครับ อ่าอยู่ที่หมื่นเจ็ดนะครับพี่น้องหมื่นเจ็ดนะครับเนาะสูงร้อยสี่สิบกว่าๆนะครับพวกเอ่อตำหนิค่าทุกค่าถอนบ่มีอย่างนะครับพี่น้องแล้วก็ที่เคยเป็นลำปีมาก่อนแค่นั้นแหละแต่หายแล้วนะครับเนาะกะโตใหญ่อยู่ครับผมตัวแรก เดี๋ยวสิพายางเบิ้ง แต่ละตัวนะครับเนาะ นี่อ่ะอย่างใดก็มาเอาครับพี่น้องครับหากว่าตัวใหญ่อยู่หมื่นกว่าบาทหมื่นเจ็ดประกันทองให้นะครับเด้อ ทองคมโตนะครับเล็บบ่มีปัญหาดอกครับผม นี่นะครับ อ่ะนี่เด้อ อ่ะเบิ่งเอา นี่อ่ะสิฟ้าเบิ่งข้างนี้นะครับเนาะ อ่ะ นี่เป็นเครื่องอมครับค่อนข้างที่จะโตใหญ่พอสมควรครับพี่น้องสำหรับคนงบบ่หลายอยากได้งัวทองนะครับครับประมาณหมื่นเจ็ดนะครับพี่น้องครับเอา ค่ารถโลสิบสองบาทนะครับเด้อหลายๆคนก็ถามมานะครับเนาะค่ารถแต่ละเจ้านี่เพิ่นเอาบ่คือกันนะพี่น้องครับกะสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดก็มีแล้วแต่นะครับแต่แน่นอนนี่ต่ำสุดแล้วล่ะโลสิบสองบาทนะครับค่ารถ อ่ะนี่ นี่นะครับเด้อ อยากได้ก็มาเอานะครับ เอาตำหนิบ่มีดอกหยับนะครับ เคยเป็นลำปีมาแต่หายแล้วสำนั่นแหละครับ หมื่นเจ็ดได้งัวตัวใหญ่นะครับเด้อ อ่ะนี่ผู้ใดเห็นแล้วก็โทรเบอร์โทรอยู่หน้าจอนี่นะครับพี่น้อง แล้วก็ผู้ใดอยากจะได้ก็เข้ามาเบิ่งคอกได้ซุมื้อนะครับเนาะงัวเพิ่นก็หามาใหม่ซุมื้อแหละครับพี่น้องครับจังมื้อนี้นายหนูเพิ่นก็ไปหางัวอยู่นะครับเนาะ เราจัดเรามาบ่ทันบ่ทันครับพี่น้องเราได้ให้ Boonchoo ทายก่อนเลยนะครับ อ่ะหมื่นเจ็ดแค่เบอร์แรกนะครับ อืม เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งตัวที่สองนะครับพี่น้องครับ ตัวที่สองนะครับเนาะตัวนี้เป็นงัว อ่าแดงโบดนะครับพี่น้องครับ นี่เป็นงัวแดงโบดนะครับเนาะก็ส้นสูงนี่ก็เกือบร้อยสี่สิบผู้ที่พี่น้องครับตีต่ำๆให้ซื้อร้อยสามสิบห้าบวกนะครับเนาะตัวนี้ท้องกับเลดวันนะครับพี่น้องครับก็น่าจะมีใบมีหลอดให้อยู่นะครับตัวนี้ อ่ะลูกที่อ่าประมาณลูกที่สองนะครับตัวนี้ท้องสี่เดือนประกันท้อง อ่าท้องก็คือตรวจท้องให้แล้วมีอ่าคลิปอัลตราซาวด์ให้นะครับตัวนี้ก็หมื่นเจ็ดคือกันพี่น้องครับก็ค่อนข้างที่จะตัวใหญ่อยู่ในราคาหมื่นกว่าบาทนี่นะครับเนาะตัวนี้จะได้ในเรื่องของความโบดนะครับพี่น้องอ่ะ ความโบดนะครับเนาะ เบิ่งเอาเครื่องดำนี่แหละครับผม นี่งัวแน่นอนหลายคนก็ อาจจะเคยเห็นมาหลายคลิปแล้วล่ะพี่น้องครับก็ราคาเกษตรกรจับต้องได้นะครับเนาะนี่แหละราคาประมาณนี้เลยนะครับ กินเก่งสุดตัวด้วยพี่น้องครับนี่ กินเก่งทุกตัวเลยนะครับ อ่ะงัวบ่มีตำหนิดอกพี่น้องครับ นี่ ตำหนิไม่มีนะครับเนาะ หมื่นเจ็ดนะครับ อ่ะ ส้นสูงเพิ่นตีให้ร้อยสามสิบห้าบวกนะครับแต่จริงๆแล้วก็เกือบร้อยสี่สิบพู้นละครับตัวใหญ่อยู่ ผู้ใดมักแบบใดก็มาเลือกเอานะครับ อ่าพี่น้องสงสัยตำหนิยังให้ถามอีกที่หนึ่งนะครับเด้อนี่นะครับ เบื้องต้นกับเพิ่นให้ข้อมูลมาบ่มีตำหนิดอกครับพี่น้อง อ่ะนี่ตัวที่สองเบอร์สอง อ่ะมักตัวใดก็โทรเอานะครับเนาะ เบอร์โทรอยู่หน้าจอนี่นะครับ นี่นะครับตัวละหมื่นเจ็ดพี่น้องครับอ่ะผู้ใดอยากได้หัวโล้นธรรมชาติเดี๋ยว Boonchoo สิพาไปเบิ่งเอานะครับเนาะตัวนี้โล้นธรรมชาติตัวบักใหญ่นะครับเด้อตัวที่สาม อ่ะแต่ที่ไว้ให้เบิ่งท่าอ่าเบิ่งสีชัดๆนะครับเดินอีกรถเดินหน้าไป เออเดินอีกเดินอีก อ่ะเดี๋ยวนะคุณช่วยอะไรหัวยางจะเข้ากันพี่น้อง เออเดินอีกนิดนึงลูก เออเออเออเดี๋ยวเด้อ เออโอเคอ่ะ ตัวนี้ยืนเชียงแล้วอ่ะผู้ใดมักหัวโล้นธรรมชาติเด้อครับพี่น้องตัวนี้ท้องอาจจะเข้าหาเดือนแล้วเด้อครับส่วนสูงร้อยสี่สิบสามท้องกับช็อกโกแลตมีใบมีหลอดไห้นะครับเนาะ ตัวนี้ก็น่าจะลูกประมาณลูกที่สองนะครับเด้อตัวย่างไงนะครับ ตัวนี้ผู้ใดอยากได้ฝ้าวโทษแล้วครับเพิ่นอ่าเปิดให้ที่สองหมื่นสามพันนะครับพี่น้องยี่สิบสามนะครับเนาะออกคารถเอาในล้นธรรมชาติตัวใหญ่เป็น อ่าเท้าโบดค่อนข้างที่จะอ้างลึกเลยล่ะพี่น้องครับ ก็โดนๆจะมีให้เห็นนะครับพี่น้องผู้ใดอยากจะได้แบบนี้ก็ฝ้าวเอาเด้อครับเด้อ นี่ฝ้าวโทเอาโหลดนะครับเนาะหูสั่นๆ บรามันหูสั่นอ่ะนี่ก็งัวค่อนข้างที่จะหูหูเชื่องเชื่องครับพี่น้องครับนิสัยเชื่องเชื่องเลยล่ะตัวนี้ นะครับ นี่เด้ออ่ะ นี่ผู้ใดอยากได้แบบนี้ก็มาเอาตัวลึกๆนี่แหละครับผม นี่สีเบื้องข้างเดียวกันนี่แล้วเลยนะครับเนาะ นะเบื้องเงาหางเดี๋ยวให้เบื้องท้ายยางอีกพี่น้องครับนี่ เครื่องดำนะครับเนาะ จะรอดูข้างขวางัวครับพี่น้องเดินไปอีกลูก เออ นี่นะครับเดี๋ยวสีเบื้องข้างขวาน้องเขาอ่ะนี่เบื้องหน้าตรงนะครับ นี่หน้าตรงนะครับ เออนี่นะครับ นี่สองหมื่นสามพี่น้องครับ อ่ะเลือกเอามักแบบนี้นะครับเนาะ นี่ง่ายๆนี่แหละครับผมนี่ เออเดินไปเลยนะครับสองหมื่นสามเงาหางบักง่ายเลยครับพี่น้องอ่ะ อยากได้ก็มาเอาครับผม อ่ะ โอเคนะครับเนาะ อ่ะเห็นชัดไปพี่น้อง อ่ะก่อนที่จะเบื้องตัวใหม่นะครับเนาะนี่ สองหมื่นสามนะครับ อ่ะบวชแบบจัดเต็มเลยแหละครับเอ้าเดี๋ยวจะพาไปเบื้องตัวอ่าข้างหลังครับพี่น้องบัดนี้ ตัวนี้ต่อไปเบอร์ที่สี่แม่นวลใหญ่นะครับเนาะ ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับพี่น้องสูงนี่ร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับเนาะร้อยสี่สิบห้าบวกไปหาร้อยห้าสิบนะครับใส่ตัวนี้ แม่นวลใหญ่ท้องสามเดือนกับนาเดชน์มีใบมีหลอดเด้อครับพี่น้องเด้อ ตัวนวลตัวใหญ่ๆนะครับเนาะลูกก็น่าจะประมาณอ่าลูกที่สองนะครับพี่น้องครับ อ่าผู้ใดมักใส่ใหญ่ๆตัวนี้เปิดไว้ที่สองหมื่นห้าเด้อครับพี่น้องเด้อ เป็นงัวตัวใหญ่ออกรถเอาครับผมอยากจะยกชุดงัวท้องไป อ่าโตสองโตนะครับพี่น้องครับก็แจ้งได้สามารถลดได้อีกเนาะเพราะว่าไปหวังเดียวกัน นี่เบื้องมุมนี่นะครับบัดนี้ ตัวใหญ่ๆฟังทางขวานะครับ ตัวใหญ่ดีนะครับพี่น้องใหญ่หรือใหญ่หนาผมนี่ ผู้ใดหาแบบนี้อยู่กับลองเอาตัวนี้พิจารณาเบื้องครับผม นี่ หน้าตานะครับท้องนาเดชนะครับพี่น้องเด้อ ท้องนาเดชประมาณสามเดือนนะครับเนาะตรวจท้องให้แล้วนะครับ มีคลิปให้นะครับตัวใดที่ว่าท้องขอได้ครับผม อ่ะ นี่ มักตัวนี้เก่าตัวนี้ไปครับพี่น้องครับสองหมื่นห้านะครับเนาะ นี่ อ่ะสองหมื่นห้ามาเอานะครับเนาะตำหนิบ่มีแล้วครับผมอืมนี่นี่นะครับเนาะ เออ นี่แหละอ่ะเลือกเอานะครับ นี่เด้อเอา ตัวใหญ่ๆนี่แหละพี่น้องเอา ตำหนิบ่มีน้องพอเนาะ นี่ตำหนิไม่มีหูหูเชียงๆนะพี่น้องครับโดยจะพาไปเบิ้งตัวต่อไปก็สิเป็นแม่ลูกนะครับตัวนี้เบอร์สี่นะครับเด้อเบอร์แดงนวลนวลใหญ่นี่ครับผม นี่เบอร์สามเป็นหล่นธรรมชาติเดี๋ยวจะให้เบิ้งมุมไกลๆครับแต่ละตัว ก่อนที่จะไปเบิ้งตัวต่อไปเนาะนี่ตัวนี้สองหมื่นสามครับผม เออสองหมื่นสามเนาะหรือหมื่นกว่าบาทก็มี ต่อไปนะครับเนาะมาเบิ้งแม่ลูกครับบัดนี้ เป็นงัวลูกแรกได้พี่น้องครับครูนี่เบอร์ที่ห้านี่สูงกับแม่ใส่ร้อยสี่สิบห้าบวกบวกนะครับเนาะเป็นลูกตัวแรกลูกตัวแม่โบดพร้อมนะครับ เออนี่ ลูกกับตัว ตัวค่อนข้างที่จะตัวใหญ่แล้วล่ะพี่น้องครับ ลูกก็สิประมาณจักเดือนพี่น้องครับลูกประมาณห้าเดือนได้หรือมั้ง เออนะครับโดยประมาณห้าเดือน อ่านี่ แม่นี่สูงไงเด้อครับพี่น้องครับสูงร้อยสี่สิบห้าบวกบวกนะครับเนาะเป็นงัวโบด นะครับเนาะนี่เป็นงัวโบดเลยนะครับ นี่เด้ออะไรก็มาเอาตัวนี้นะครับเนาะ ลูกเนี่ยอ่าเป็นลูกโค้มโตมาเด้อครับพี่น้องครับบ่มีใบแต่ว่าได้อ่าได้ความหนานะครับเนาะหัวโลนๆนะครับ แม่ท้องว่างนะครับพี่น้องครับตัวนี้นะครับเนาะ แม่ท้องว่าง อืม เนี่ยเด้อเดี๋ยวจะถามให้นะครับเนาะ เออ อ่ะนี่นะครับเด้อ เออเอาเดินไปลูก เอาลูกเอาลูกมาอยู่ทางพี่พอเอาเดินไปอีกเออบนใส่ไปนิดนึง เออเดี๋ยวให้เห็นลูกอ่ะ คู่นี่นะครับพี่น้องครับบัดนี้ สองหมื่นหกนะครับพี่น้องครับออกรถเอาแม่ลูกตัวใหญ่ สองหมื่นหกนะครับเนาะ อยากได้ก็มาเอาครับพี่น้องครับอ่ะ นี่นะครับเด้อเอาแม่เดินหนาอีกครับ แม่เดินหนานิดนึงเออสองหมื่นหกเออนี่เบื้องไทยนี่มุมนี่นะครับ อ่ะอยากได้สองหมื่นหกนะครับ แม่สูงร้อยสี่สิบห้าบวกลูกตัวแม่ตัวบักใหญ่ด้วยแหละครับผม เออนี่ อ่ะเดี๋ยวก็เอาบวชทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเด้อ อ่ะงัวบ่มีตำหนิดอกพี่น้องครับ งัวบ่มีตำหนิเออ นี่กินเก่งดอกพี่น้องครับเอาเดี๋ยวเอามักแบบใดนะครับเนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งลูกชัดๆนะครับเนาะนี่ สองหมื่นหกอ่ะ อยากได้ก็มาเอาครับผม นี่ นะครับ อ่ะนี่แหละนายหนูฟาร์มมันนี่ก็มีมาให้หาเบอร์แข็งๆครับพี่น้องมีงัวทองอยู่สี่โตแล้วก็แม่ลูกอยู่คู่เดียวนะครับเนาะอ่ะผู้ใดโทรไว้ได้ก่อนครับพี่น้องครับ อ่า นี่ผู้ใดว่าท่านก็รอรอบหน้าครับผมอ่ะ นี่แหละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ